ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู ไม้ที่เก็บไว้ในสวนนะครับ ก็มาดูความเจริญเติบโตนะครับ ตัวนี้ครับผมแยกใหม่นะครับตัวนี้เป็น Black Magic Guy นะครับ Black Magic Guy วิธีการแยกนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยครับคือตัดแล้วมาปักเลยนะครับ นะครับ ไม่ต้องกลัวนะว่าใบเขาจะไหม้นะครับใบเก่าก็อาจจะไหม้ครับแต่ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับนะครับ ตัวนี้ผมก็แยกครับตัวนี้ก็แยกนะครับไม่มีปัญหาครับ คอปี้ครับครับ อันนี้เป็นหน้ากากฟาโรนะครับ แต่ว่ากระดูกดำเขายังไม่ออกนะครับหน้ากากฟาโรนะครับอันนี้ ตอนซื้อมาครับต้นเล็กๆใบขนาดนี้ครับนึกว่าจะตายแล้วนะครับแต่เขาฟื้นนะครับก็ใบเริ่มโตแล้วแต่ว่าเขาเริ่มจะดำนะครับ บอนกระดาษด่างครับ เมื่อก่อนราคาโคตรแรงนะครับแต่ตอนนี้ถูกมากๆครับต้นหนึ่งสองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทขนาดด่างเทพนะครับก็ถูกนะครับ ตัวนี้ ไม่ด่างแต่ให้หน่อนะครับ ถึงราคาจะถูกก็เลี้ยงไว้เถอะครับ เขาก็สวยมีเสน่ห์ในตัวครับไม่ใช่ว่า เวลาเขาฮิตเราก็ฮิตตามเขาเวลาเขาเลิกฮิตเราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยอันนี้คือเราชอบปลูกของเรามาตั้งนมนานนะครับเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ไม้ด่างแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับตัวไหนที่เราซื้อได้เราก็ซื้อนะครับช่วงนี้นะครับ ตัวนี้สีขาวหายไปหมดนะครับ หาขาวไม่เจอออดิบตัวนี้นะครับเมื่อก่อนซื้อมาตัวเล็กๆตัวขาวมีนะครับ ใคร มีวิธีเลี้ยงให้เขาด่างขาวกลับมาอีกบอกด้วยนะครับเพราะตอนซื้อมาด่างขาวก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้มันเหมือนกับบอนบ้านๆนะครับ ตัวนี้เป็นโคลอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นดำเงานะครับ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนดินแล้วครับเพราะดินเขา ตะไคร่ขึ้นนะครับทำให้ใบเขาออกใหม่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบ็คโคลอน ตัวเงานะครับ อันนี้ไม่ค่อยจะสมบูรณ์แล้วครับ โมจิโต้นะครับ หน้ากากฟาโร ตัวนี้ครับต้นเล็กเมื่อก่อนที่ผมซื้อมาก็เล็กกว่านี้อีกนะครับ ตัวนี้คือโมจิโต้ผมเลี้ยงกับน้ำนะครับ เลี้ยงกับน้ำ ปลูกไว้นะครับก็ลองดูว่าปลูกน้ำหรือปลูกแห้งจะดีกว่ากันนะครับ ตัวนี้ก็บอล ด่างสวยๆนะครับ น่าจะเป็นบอลนานะครับ ตัวนี้ ไม่ด่างเลยครับ ทำยังไงก็ไม่ด่างครับเกิดจากต้นด่างแต่ไม่ยอมด่างนะครับ ตัวนี้ครับน้องใหม่ครับมีปัญหาครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแนนซี่นะตัวนี้ครับ มันมี มูอิซันไลแล้วก็ ไวลาวานะครับ น่าจะเป็น ตัวที่ผมบอกนะครับ น่าจะเป็นแนนซี่นะครับ เหลืองน้อยๆนะครับ ตัวนี้คือได้มาใหม่นะครับน่าจะเป็นแนนซี่นะครับ ถ้าบอกผิดแล้วก็ช่วยบอกด้วยนะครับว่ามันเป็นต้นไหนครับเพราะว่าจำยากมากครับโคโลคาเซียนะครับคล้ายๆกันครับแนนซี่มู มูซาอิเนี่ยครับ ไวลาวาพวกนี้ครับเหมือนกันครับหน้าตาแต่เพียงแต่ว่าขอบเหลืองเขาจะหนาครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะหนาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็ใบใหญ่มากครับ เลมอนนะครับ เลมอนลายนะครับ ใบใหญ่มากครับตัวนี้ เลี้ยงดินนะครับ ไม่ได้ใส่น้ำครับ อันนี้ต้นเล็กๆนะครับต้นเล็ก หน่อครับ อุ้ย ตัวนี้เป็นแบ็กเมจิกกายต้นแม่นะครับที่เราทำเมื่อกี้ครับ กายไปกายมาก็จะดำหมดแล้วครับตัวกายนะครับ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งนะครับเราปลูกในสวนนะครับผักบุ้ง ผักบุ้งเรานะครับ ตัดกินได้สบายเลยนะครับสวยงามครับ อันนี้ก็เป็นดงแบ็กเมจิกนะครับ แบ็กเมจิกทั้งนั้นเลยครับตรงนี้ครับ วันนี้ว่างๆนะครับก็มาเดินดูนะครับไม้ปลูกในสวนนะครับไม่ใช่ในบ้านนะครับเพราะในบ้านไม่ค่อยมีแสงนะครับต้องปลูกในสวนครับเพราะจะเป็นที่โล่งครับเห็นไหมครับจะโล่ง ถ้าเป็นแถว ในบ้านนะครับ ก็จะไม่โล่งนะครับ แถวนี้ก็จะโล่งๆครับเห็นไหมครับ ก็จะปลูก ไว้แถวแนวรั้วพวกนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น Black Magic Lemon นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแนนซี่นะครับที่ผมบอกนะครับ บอลนาด่างครับ ตัวเล็กๆนะครับ หน้ากากฟาโลนะครับ โมจิโต้ครับ Black Magic กายครับ Black Coral ครับ ออดิบครับ บอลกระดาษด่างครับ ตัวนี้ก็เป็นเลมอนอีกตัวนะครับ Black Magic ครับ ตัวกายครับตัวกาย อันนี้ก็เป็น ผักกาดขาวแล้วผมปลูกไว้ตั้งแต่เขียวเขียวมากครับตัวนี้ ผักกาดขาวครับ ตัวนี้ก็แม่แนะนำนะครับของกินด้วยครับปลูก ไม้ ไม้กระแสนอกกระแสแล้วก็ของกินด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวกายนะครับสวยงามมากนะครับแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะดำสนิทไหมครับก็ถ้าเป็นใบพวกนี้ครับจะสวยงามนะครับ ผมซื้อมาตอนแรกก็สี่ร้อยครับตอนนี้น่าจะเหลือสองร้อย ร้อยกว่าบาทพวกนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับเราชอบอยู่แล้วครับ ราคาตกแค่ไหนเราก็จะปลูกนะครับ ส่วนมากผมก็ทำคลิปไม่ได้ให้ความรู้เท่าไหร่นะครับคือ ชอบต้นไม้ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆ แล้วก็มาถ่ายอวดนิดหน่อยว่าตัวเองมีต้นนั้นต้นนี้นะครับ ถ้าตัวไหนปลูกแล้วสวยก็จะบอกครับว่าปลูกยังไงให้สวยนะครับ แต่ตัวไหนไม่สวยก็จะไม่เอาออกนะครับ สารที่อยู่ครับง่ายๆครับตามส่วนนะครับ ไว้ริมรั้วนะครับ ไม่มีที่เก็บก็ไว้แถวริมรั้ว นี่ครับเย็นๆผมก็มารดน้ำผักแล้วก็มาดูต้นไม้ครับ เมื่อก่อนต้นนี้ต้องเก็บไว้ดีๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนขโมยนะครับ ตอนนี้ ที่ไหนก็มีขายครับด่างเทพพวกนี้ครับสามร้อย สามร้อยห้าสิบพวกนี้ครับ ด่างขั้นเทพนะครับ ตัวนี้เดมอนเขาว่าปลูก ปลูกดินนะครับจะดีครับปลูกแห้งครับเดี๋ยวผมจะมีวิธีการปลูกแห้งเดี๋ยวจะมารื้อต้นนี้ครับที่ผมปลูกน้ำนะครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมจะมารื้อปลูกแห้งเลยนะครับจะไม่ปลูกแช่น้ำนะครับเขาว่าปลูกแห้งอาจจะโตไวนะครับก็จะลองดูอีกทีนะครับ แต่ตัวนี้เขาก็ให้หน่อแล้วนะครับ หน่อเล็กๆน่ารักนะครับ ใครอยู่แถวนี้ก็ น่าจะมี ถ้าพูดถูกใจนี่ส่วนมากผมก็จะให้ฟรีนะครับเพราะไม้พวกนี้ ราคาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่เมื่อก่อนนี้น่าจะห่วงอยู่นะครับ แต่ถ้ามีหลายๆต้นน่าจะแบ่งให้ได้ก็แบ่งเลี้ยงได้นะครับ ครับคลิปนี้ผมก็พามาดูอโลคาเซียโคโลคาเซียแล้วก็ไม้ที่เขาให้มาแล้วไม่รู้จักชื่อนะครับแต่น่าจะเป็นแนนซี่นะครับ เพราะว่าไว้ลาวาเขาก็จะ ออกแบบว่าเขาจะออกลายที่มันหนากว่านี้ครับ ก็วันนี้ก็เย็นๆครับก็พามานั่งดูต้นไม้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับคือเรื่องของเรื่องคืออยากโชว์ต้นไม้ว่าตอนนี้เขาโตเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องความรู้นี่น่าจะไม่ได้อะไรนะครับ คือ ว่างๆก็มานั่งเล่นชมต้นไม้นะครับ อย่าว่ากันนะครับคือช่วงนี้ ผมก็ไม่ค่อยจะว่างครับคือ หมาครับ หมาปอมที่บ้านผมมันมันคลอดลูกนะครับเดี๋ยวก็จะทำคลิปให้ดูว่าเขาคลอดกี่ตัวมีสีอะไรบ้างตอนนี้น่าจะได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็น่าจะถ่ายได้อยู่นะครับเดี๋ยวไม่แน่นะครับคลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิปลูกหมาปอมพวกนี้ครับ จะมีไก่มีอะไร แทรกๆบ้างครับจะไม่ค่อยมีต้นไม้เท่าไหร่เพราะตอนนี้คือไม่ได้ อะไรเกี่ยวกับต้นไม้เยอะแยะนะครับก็จะมีไม้แต่ไม้ต้นเก่าๆน่าจะมาถ่าย ต้นที่สวยขึ้นหรือไม่ก็มาขยายพันธุ์ต้นที่มีอยู่นะครับคือส่วนมากช่วงนี้จะไม่มีไม้เข้าสวนนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ